ผมนะครับบิดสันแน็คพาชมมาเก็บขวด อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะที่ถนนทางไป มานาเย็บผาชม นี่ นะครับวันนี้ผมก็มากับรถเข็นเหมือนเดิม นี่ ชม ถนนทางไป นาเย็บผาชม โอเคนะครับชม ไม่จะมืดก่อนชม นี่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะพาชมไปหาที่บ้านหนองผำชม อ่าเราก็ไปวัดเก่าลุงอาจด้วยแล้วก็ไปถนนทางไปบ้านดูโศกด้วยชมวันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพาชมเดินเรื่อยๆกันนะครับชม เห็นเขาว่ามันมันมีขวดฝั่งนู้นนะ อากาศดีมากชม นี่เขาออกรวงชมนานี้ชม ผมว่านานี้น่าจะได้เกี่ยวก่อนก่อนเพื่อนชม มันถอกแล้วนะ เอาสมเดินไปดูกัน นะครับสม ระยะทางในการเดินก็ อาจจะไกลนิดหนึ่งสม โอ้เสียงนกก็สม ระยะทางในการเดินก็ไกลนิดหนึ่ง ยืนหนึ่งใบสมระยะทางนะ นี่สม น้ำนะหัวน้ำเปล่า โอ้ มันจะมีต้นมะม่วงแล้วก็เดินไปเรื่อยๆสม มันจะมีขวดนะ ผมว่านานี้นะจะเกี่ยว ขวดเพื่อนนั่นแหละ ดูข้าวมันถอกสม นี่ สมมันถอกนะ มันบานนะ ข้าวมันบานสม น่าจะได้เกี่ยวก่อนเพื่อนนี่แหละ กล้องอาจจะมีการสั่นเทือนนิดหนึ่ง ระยะทางสม ไกลนิดหนึ่งสม บางนาก็ บางนาก็เดือดร้อนมากนะครับ ข้าวยัง เล็กอยู่นะ เพราะว่าบางนามันก็เป็นข้าวเป็นข้าวมะลิสม นี่ข้าวกอขอสมข้าวกอขอนะ กอขอกับมะลิมันก็ จะไม่เหมือนกันนะ กอขอก็จะถอกไปมะลิก็จะถอกช้าหน่อย ครับ เจอต้นไผ่ด้วยเนาะสมด้านหลังนะ ข้าวมันเริ่มแบบ ถอกยังไม่เยอะเนาะ บางส่วนมันก็จะถอกเช่นถอก บริเวณที่มัน เป็นติดกับถนนนะ มันก็จะง่าย กลางๆยังไม่ถอกเยอะเท่าไหร่นะ โอ้ไปเรื่อยๆสม ต้นมะม่วงใหญ่ด้วยนะครับสม โอ้ย เหนื่อยมากสม ตรงนี้เป็นสายเล็กๆเปล่าสมสายสายเล็กๆนะ เล็กๆก็สม นี่นี่ก็ถอกเหมือนกัน ข้าวเริ่มถอกแล้วก็เริ่มบานนะครับ อันนี้ต้นมะม่วงใหญ่นะครับสม เป็นมะม่วงเล็กๆเนาะ ไหนเขาบอกว่าตรงไหนวะ ผมต้องเดินไปดูก่อน มันใช่จริงหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ผมจะกลับแล้ว เจอแก้วสมด้านหน้านะ เจอแก้วด้วยนะครับ แก้วน้ำนะ ก็เก็บแก้วน้ำ ก่อน อันนี้ต้นมะม่วงใหญ่สมที่ผมเคยมาถ่ายนะ นี่บริเวณฝั่งน่าจะจำได้สมน่าจะจำได้ดู เพราะว่าไม่ได้มานานสม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ค่อยได้เคยมานะ พูดนายายผาอาจจะอยู่ฝั่งนู้นสม แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องหา จะต้องจะต้องดูก่อนว่ายายผาจะมาวันไหนนะครับถ้ามาวันไหนก็จะได้ถ่ายคลิป กับยายผาเหมือนเดิม โอ้แต่ว่าถนนตรงนี้มันดีมากสม มันดีมากเลยนะ มันไม่เหมือนตรงนู้นนะ อึดอัดมากเลยนะ เจ้าของก็น่าจะตัดหญ้าหรือเปล่า ไม่เห็นหรอวะ ในในมันเริ่มถอกกันนะข้าวนะครับ แต่ผมเป็นหลายนาที่ผม ออกกลางๆนะ ถอกก็มีนะ นาตรงไหนวะ ต้นไม้ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เหมือนที่มาตอนนั้นเลยนะ เมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะ ผมมาตรงนี้น่าจะไม่ถึงน่าจะไม่ถึงไม่ไม่กี่ปีหรอกนะครับ ไม่ไม่ถึงสองปีหรอกจะประมาณหนึ่งปี ตอนนั้นก็มาก็ถ่ายคลิปอยู่นะ ไหนว่านาตรงไหนวะ ก็ต้องไปเรื่อยๆชม ไปเรื่อยๆนะ ฝั่งฝั่งเรียนอยู่ตรงนู้นชมฝั่งเรียน นี่ เป็นอบตชม เห็นอบตด้วยชมมองเห็นหรือเปล่า อากาศดีมากชม ไกลนะกลับก็ไกลนะ มันใช่อย่างนี้วะ ผมมาไม่ผิดแน่เลย ของเนี่ย ตัดหญ้าแถวนี้หรือเปล่า โอ้ตอนนี้มันเขามันปรับ ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนสม ตอนนั้นผมมา ตอนนั้นผมมาแบบ โคตรแบบมีแต่ต้นไม้นะ ทำไมตอนมาตอนนี้มันดีกว่าเดิมอะ มันดีมากเลยนะสม ครั้งนี้มาเนี่ยโคตรดีเลยว่ะ ต้นไผ่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เขาสร้างขึ้นใหม่หรือเปล่า น่าจะใช่ ไม่ใช่ผมกลับ ไหนวะทำไมผมไม่เจอวะ ที่หายแล้ว ไหนวะ ผมก็ตัดหญ้าอยู่นะ หญ้า อันนี้นายเย็บผา นายเย็บผาสม ข้าวเริ่มขึ้นแล้วนะ นี่ตรงนี้สม เป็นนายเย็บผาสมมีคนดูแลแทนนะ แต่ว่าทำไมผมไม่เจอวะ ไม่เจอสม วะตรงไหนวะทำไมผมไม่เห็นวะ น่าจะอยู่แถวแถวต้นมะม่วงหรือเปล่าลม ไปดูแถวต้นมะม่วงก่อนนะเผื่อมันจะอยู่แถวต้นมะม่วงนะ ผมโกหกหรือเปล่า ไปผมไม่เจอเลยวะ ว้าย อุตส่าห์เดินมาครับ เขียงนั้นหรือเปล่า ว่าเขาจะมีพวกขวดน้ำขวดอะไรด้านในนั้นนะ ผมเห็นอยู่นะ เป็นนาพี่น้องผมนะ นี่ก็ใช่เหมือนกันนาพี่น้องผม นะครับผม ในนั้นหรือเปล่าน้องสมน่าจะในนั้นหรือเปล่า ว่าเขาทิ้งขวดน้ำไว้หลาย ผมเคยเข้าไปอยู่ ผมเคยเข้าไปอยู่ครั้งหนึ่งผม จะพูดลาวเลยผม ผม ภาษาเรามันจะมาอยู่แล้วนะผมภาษาไทยมัน เริ่มไม่มาแล้วนะ ข้าวมันเยอะมากเลยนะ อ่านไม่เปล่าผมยังไม่รู้เหมือนกัน ใส่หมวกเลยครับ แดดไม่โคตรร้อนเลย ตอนนี้ห้าโมงแล้วนะ ห้าโมงแล้ว โอ้โหของหรือเปล่า ไม่มีแล้ววะ มีสักขวดเลยวะ ไม่เห็นมีเลยวะ เขียนนั้นหรือเปล่า ผมเอามะม่วงไปดูก่อน ต่อจากจะทิ้งพวก ขวดน้ำไม่เยอะๆนะ นี่แหละสมเป็นนาพี่น้องผม ที่ว่ายายผาก็เคยมาอยู่นะสม ที่ว่ายายผาเคยมากินน้ำอยู่ในนี้นะ นี่ น่าจะเป็นข้าวกอขอสม กอขอนะ ถ้าออกรวงก็กอขอนะครับ มะลิก็ยังไม่ยังไม่ถอก ปวดแขนมากสมเหนื่อยมากเลยนะ มันจะมีทางเข้าไปอยู่ เขาว่าตรงไหนวะทำไมผมไม่เจอวะ เขาไม่ได้โกหกผมนะ ไม่เจอจริงๆส้ม น่าจะอยู่ในนั้นหรือเปล่านะ โอ้ แขนมากส้มเดี๋ยว เดี๋ยวพักก่อนนะครับ ดูดู มือผมแดงนะ โอ้ย แนะนำให้ใช้ ที่แบบจับดีๆนะ ไม่ผมไม่เจอวะ ดูข้าวครับ โคตรเยอะเลย ต้นมะม่วงที่ ป่าเนี่ยมันใหญ่ที่สุดเลยนะ เราต้องลองเข้าไปดูกัน ที่มันใส่ ไม่ไม่มันจะมีทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะ มันจะมีทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะ เขาเข้าทางไหนวะ มันจะมี ทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ เขาว่าเป็นเขียงที่มันอยู่ฝั่งนี้นะ ผมเคยเข้าไปอยู่นะ เขียงฝั่งไหนวะ มีทางเข้าอยู่ครับ มีเขียงฝั่งนี้หรือเปล่า มีเขียงฝั่งนี้หรือเปล่าผม ไม่ใช่นะ ผมเดาไม่ผิดนะ ไม่มีสม ไม่มีสม อะไรวะ ผมเดิน ผมเดินมาตั้งเหนื่อยสม อุตส่าห์บอกผมมานะ บีดบีดกลัวอยู่ตรงนี้ไหนไม่เห็นเลย เอฟ ซี ผมนะ เขาเป็น เอฟ ซี ผมนะครับก็เลยบอกผมว่ากวด ไม่มีเลย เดินมาผมก็เจอนะแต่ว่าสองสามใบนะครับ ว่าอะไรวะ ป่าสมป่านะ ป่าน้ำเป้าสม นี่นะ ขวดแก้วชม นี่ชม ขวดเอ็มร้อยนะครับ ไม่เจอก็ช่างมันชม น่าจะเป็นเขียงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องเข้าไปดูก่อน ต้องเดินเข้าไปดูก่อน ผมเคยเข้ามานะผม แต่ว่าโคตรโลกสมโลกมากเลยนะ ต้นไม้เนี่ยโคตรใหญ่สม ระยะทางโอ้โห มีฝรั่งสม มีฝรั่งเลยนะ เดินเข้ามาดูก่อน เผื่อมันไม่ใช่สม เผื่อมันไม่ใช่นะ แต่ว่าเขียงนี่มันเหมือนมันล้าง ไม่ได้เข้ามานานนะสม ผมเคยเข้ามาครั้งหนึ่งนะ ไหนวะ ไม่มีสม ไม่มีแล้ววะ ไหนก็ปวดตรงไหนเต็มไม่เห็นเลยสมเขาบอกว่าเต็มเลยนะ นี่สมไปสองใบแล้วนะ หรือว่าเขียงนี้ปะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีพวก น่าจะเป็นพวกเศษ อะไรไม่รู้ละ ต้นอะไร ต้นหมักลิ้นฟ้าหรือเปล่าหมักลิ้นฟ้านะครับผมหมักลิ้นฟ้าสม อันนี้เป็นต้นหมักลิ้นฟ้าสม แต่มันยังไม่มียังไม่มีผลมัน มันยังมีลูกของมันนะ นี่มีต้น อันนี้สมใบกะเพรานะ เขียงใครไม่รู้สม ผมแอบเข้ามานะ ผมเคยเข้ามาอยู่ครั้งหนึ่งนะแต่ว่า เจ้าของก็ไม่อยู่ตอนนั้น เจอฝรั่ง อู้ เน่าสมหลังเน่าวะ นี่สมเน่านะ อืม หวานมากสม สองใบ โอเคนะครับสามีก็ได้เผาสมาเก็บขวด อี พี หนึ่งร้อย อา สี่สิบหกโอ้ยสี่สิบเจ็ดส้มที่บริเวณนี้ครับ ผมทางไปนายายผาส้ม ข้าวทองส้ม เปรี้ยวมากครับหวานเลย เออผมเคยเข้าไปถ่ายผมจำได้ไหม ว่าผมโดนหลอกแน่ๆครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับผม มือแดงชมถือกล้องเยอะนะมือแดงนะ